สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย วันดีๆที่ป้าแต๋นบอกเริ่มมีมาตาชาญยายสมควรค่ะพี่น้องค่ะเป็นสิ่งดีๆที่อยากจะหยิบยกเห็นป้าแต๋นทำคลิปออกมา เมื่อวานมาดามหน่อยก็เลยอยากหยิบยกมา เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่คาดหวัง เป็นสิ่งที่หวังแหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าเราคิดแบบใจปกติเป็นกลางๆไม่ต้องไปอะไรมากมายเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันมีดราม่ากรณีตาชาญยายสมควร กับป้าแตนนี่แหละค่ะพี่น้องเอาแค่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะมันก็มีดราม่ากันเยอะแยะในทางที่ไม่ดีบ้างก็มาว่านู่นว่านี่อะไรยังไงแต่คนส่วนใหญ่ก็มองว่าพ่อแม่ก็คือพ่อแม่มีดราม่าแต่ก่อนเราก็ไม่ไม่ไม่ได้มาใส่ใจตรงนั้นหรอกค่ะพี่น้องค่ะคำว่าพ่อแม่ป้าแตนก็คือเคารพพ่อแม่อย่างที่ว่าอย่างที่เราเห็นกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่วันนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะที่มาดามเนี่ยอยากหยิบยกมาเพราะว่าเห็นป้าแตนทำคลิปบอกว่าวันดีๆของป้าแตนอย่างที่ว่าล่ะค่ะมาดามหน่อยก็เลยหยิบยกมาเห็นแล้วก็ซึ้งเห็นแล้วก็ถึงขั้นน้ำตาไหลเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็ยินดีเห็นดีด้วยล่ะค่ะกรณีที่ป้าแตนไปหาตาชาญกับยายสมควรป้าแตนบอกว่าวันนี้จะไปหาในคลิปของป้าแตนก็ไปหาจริงๆไปหาตาชาญยายสมควรก็ทำคลิปด้วยตัวเองล่ะค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยซึ่ง เอฟ ซี เป็นตัวแทนของ เอฟ ซี ที่เห็นแล้วก็มีความชื่นชมยินดียินดีด้วยดีใจด้วยซึ้งจนน้ำตาไหลพุ่นล่ะค่ะพี่น้องกรณีที่ป้าแตนไปหาตากับยายเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปหาทำไมค่ะพี่น้องค่ะบางคนอาจจะดูคลิปของป้าแตนแล้วล่ะก็คือไปดูคลิปได้คลิปเต็มๆของป้าแตนป้าแตนบอกว่าป้าแตนจะไปหาตาชาญยายสมควรเพราะว่าเพราะว่ามี เอฟ ซี เขา โชคดีถูกหวยรวยเบอร์นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ก็ฝากเงินมาให้ตากับยายคนละ สองพัน บาทรวมเป็น สี่พัน ป้าแตนก็เลยนำไปให้แล้วก็ป้าแตนได้มีการซื้อนาฬิกาของฝากไปให้ตาชาญด้วยบอกว่าซื้อนาฬิกาก่อนหน้านั้นแล้วแหละแต่ไม่มีโอกาสได้เอามาให้ก็ถือโอกาสได้เอานาฬิกาไปให้ตาชาญบอกว่าราคาไม่ได้มากมายอะไรแต่ให้ด้วยใจเพราะว่าตาชาญบอกว่าเพราะว่าป้าแตนบอกว่าตาชาญตาไม่ค่อยดีก็ต้องต้องการที่เอาเรือนใหญ่นิดนึงตัวเลขที่เรือนนาฬิกาใหญ่นิดนึงเพราะว่าพ่อมองไม่เห็นนั่นคือเป็นสิ่งที่ดีที่อธิบายแล้วก็ตากับยายก็ยิ้มเลยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้มาดามหน่อยเห็นเห็นแล้วก็น้ำตาไหลแทนน้ำตาไหลด้วยล่ะค่ะชื่นชมยินดีดีใจที่เห็นแบบนี้อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้โอเคในสิ่งที่ดราม่าในสิ่งที่นู่นที่นี่มันก็เกิดหลายฝั่งหลายฝ่ายมันก็มีเหตุผลอย่างที่ว่าแม่ก็อาจจะพูดไม่ดีบ้างมันก็เป็นปกติของคนเฒ่าคนแก่บ้านเราเนาะพี่น้องเนาะแต่สิ่งที่เห็นออกมาสิ่งที่ป้าแตนทำสิ่งไม่ได้เห็นตากับยายยิ้มแล้วเราก็มีความสุขเพราะว่าอย่างที่ว่าพ่อแต่ก่อนก็บอกว่าโอเคจะไปไหนมาไหนจะไปหาตากับยายก็หลบหลบซ่อนๆไปไม่อยากจะให้คนเห็นไม่อยากให้เป็นคงเป็นข่าวต่อพ่อตาชาญก็ออกมาบอกว่าการที่เป็นข่าวเนี่ยก็กลายเป็นว่าทัวร์ลงตาชาญ เอฟ ซี ดุด่าอะไรยังไงแต่มาดามหน่อยไม่ได้มองอย่างนั้นกับพี่น้องค่ะการที่มีการคอมเมนต์ดุด่ากันบ้างมันก็เกิดจากอะไรเราก็เห็นเราก็รู้นะพี่น้องเนาะมันก็เกิดจากอะไรถ้าต้นตอการเกิด ระงับซะมันก็ไม่มีปัญหาหรอกค่ะพี่น้องค่ะซึ่งตอนนี้ก็ ไปในทางที่ดีแล้วทุกคนก็เหมือนกับว่ายินดีดีใจด้วยล่ะค่ะพี่น้องสิ่งที่เห็นของป้าแตนทำคลิปออกมามาดามหน่อยก็เห็นแล้วก็ซึ้งน้ำตาไหลมีการอยากจะให้เป็นแบบนี้ทุกคนก็คาดหวังเนาะพี่น้องเนาะแล้วคิดว่าสิ่งที่ดีๆมันก็จะออกมามันก็จะตามมาเป็นสิ่งที่เราอยากเห็นอยาก อยากดูอยากรู้ไม่ว่าตาชาญอะไรยายจะมาหาป้าแตนมันก็เป็นปกติเพราะระยะหลังเนี่ยอย่างที่มี ยูทูบเบอร์เขามีการทำคลิปอยู่ที่บ้านลุงพลป้าแตนเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็จะมีตาชาญไปบ่อยๆไปซื้อลงตลอดลอตเตอรี่อะไรยังไงแล้วก็ไปแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่เป็นสิ่งที่ดีเป็นสัญญาณสิ่งที่ดีและแล้วป้าแตนก็ไปหาป้าไปหาป้าแตนก็ไปหาตากับยายถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆล่ะค่ะพี่น้องคะเราเห็นเราก็ภาคภูมิใจเราเห็นเราเราก็ยิ้มตามดีใจด้วยในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คงจะมีสิ่งที่ดีๆต่อไปล่ะค่ะพี่น้องขาเพราะว่าเราเห็นแบบนี้แล้วก็ถือว่าโอเคหลายกระแสก็คงจะดราม่านู่นนี่อะไรยังไงก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องขายังไงพ่อแม่ก็คือพ่อแม่เนาะพี่น้องเนาะไม่ต้องไปกระหน่ำซ้ำเติมไม่ต้องไปนู่นไปนี่พ่อแม่เองก็ถือว่าเป็นคนแก่เป็นคนชาวบ้านธรรมดาบางทีก็คงจะเป็น พูดนู่นพูดนี่อาจจะไม่ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่ามาดามหน่อยก่อนหน้านั้นก็มีการ วิจารณ์อยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมแม่ถึงพูดอย่างนี้กรณีที่ออกมาเรื่องเงินก่อนหน้านั้นค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยก็ทำคลิปอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมยายพูดแบบนี้แต่จริงๆแล้วเราก็เข้าใจค่ะพี่น้องค่ะเราก็เข้าใจว่าในสิ่งที่ตากับยายเพราะว่าเขาเป็นคนแก่เป็นคนเก่าคนแก่คนที่อาจจะไม่ได้คิดก่อนพูดก่อนทำไม่ได้ช่ำชองในโซเชียลมันก็จะมีหลุดมีนู่นมีนี่บ้างแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่สิ่งที่มาดามหน่อยตำหนิก็ตำหนิแค่ว่าคนที่เอาคลิปยายออกมาตอนนั้นมันก็ไม่สมควรที่จะออกมาอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องโอเคขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ตามเป็นสิ่งที่ดีๆอย่างที่ป้าแตนบอกเริ่มดีเริ่มมีอะไรดีๆเข้ามาหาป้าแตนลุงพลแล้วสำคัญที่สุดก็คือพ่อแม่เป็นสิ่งที่สำคัญแหละค่ะพี่น้องค่ะซึ่งซึ่ง คิดว่าโซเชียลไม่ว่าจะอยู่ไทยอยู่นอกก็อยากเห็นยังหวังว่าออกมาแล้วจะเป็นสิ่งที่ดีดีกับพ่อแม่เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดละค่ะพี่น้องค่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ